นะครับรับ pre-order นะรับ pre-order
สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่องน้องเพิ่มพูน Channel นะคะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ
นะครับโดน
อู้
โดนก็ไม่ได้นะครับ เอ๊ะ
อีหล่าเป็นอย่างไรคือพอกโคลนค่ะแก หนูสปาโคลนไปหาพ่อฮัมเร็ว
มามามา
ไปหาพ่อ
มาพี่วันนี้มาด้วยวันนี้สวย
ไปหาพ่อปู่
วันนี้สวยอ้าวมานี่เอ๊ะมาพี่
วันนี้มาเยี่ยมลูกสะใภ้นะคะมาหาลูกสะใภ้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้แล้วเลยวันนี้
เฮ้ยเป็นยังห้อง
นะครับเราไม่ต้องตั้งโต๊ะนะ อู้ มันมีกล้วยมีมีกล้วยเด้อนะครับกล้วยผลไม้รวมนะครับแม่แม่ ท่านใดนะครับอยากจะป้อนนะครับ นี่นะครับนี่นี่
นู่นไปแล้วนะไปแล้ว
พอท่านได้แล้วอยู่นะครับแม่ขาดคะแนนยังเยอะแยะมากมาย
โอ้ ยลงไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครล้มเมื่อกี้
น่ารักนะคะ น้องมันนี่
นะครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เยอะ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 
ไปหาผู้บ่าวเด้อน้องมันนี่ขึ้นรถเลยละขึ้นรถเลย
เนาะไปไปหาไปหาที่เพิ่มไป
พ่อควานถอยมาถอยรถปิกอัพมาเลยเอาน้องมันนี่ขี่ไปเลย ไปหาชายเพิ่ม
โอ้วันนี้
กูตำเล็บ
โอ
เปิด้ประตูเองปิดประตูเองได้ ไล่ไก่ <laughs> ไล่ไก่
เฮ้ย ไม่น่ะแลนอ้อมไปพุ่นละ
น้องหนุ่มไปเล่นกับน้องอ่ะเล่นกับน้องไปเร็ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่งมาแล้วนะคะแม่วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ไม่ได้ทำอะไร
ตามไม่ทันแล้วมันนี่ ตลาดแล้วไม่ยอมเข้าบ้านด้วย
ไม่ทำอะไรจับมาสิ ให้จับหน่อย ตัวนี้ไปตัวนี้
เอาช่วยด้วยน้องมันนี่ไม่เข้าโคกนะคะแม่แม่
มานี่เร็วมานี่เร็ว
โอ้มาลูกมามาโอ้ มาลูกมาโอ
ไปวะ
้
ไปวะพ่อปูไปเอาลูกสะใภ้วะ
ไปเรียนนี้ก็อยากไปอยู่ทางใช้เพิ่มบ่
พ่อ เอ้ยพ่อปูจังใดจังบ่ไปเอาลูกสะใภ้มา
มาดิบอกไปไปไม่ไป
เฮ้ยดีนะคะ นาทีระทึกลูกสะใภ้วิ่งหนี พ่อปู ร้องเสียงเกลียวเลย โอ้ดูแม่โบนะคะตก แม่โบเพิ่นหยานลูกนี้นี่นะคะความห่วงใยของแม่
โอ้ยลูกหวายดอกคุณแม่
ดูแม่โบนะคะแม่แม่ดู กลัวนะคะกลัวน้องมันนี่
ลูกไม่หายหรอกครับ
หนีไปทางไหนหรือเปล่าเนาะมันว่า
มานี่มานี่ให้จับหน่อยลูกมานี่
ให้พ่อปูจับแน่พ่อปูจับแน
มานี่ โอ้ยบ่ให้จับเลยบ่นี่จะเป็น
่
จันจันพอหำภาพไปบ่
เป็นนี่
เอาพ่อควันไปขอเขาไปจับแน่ไกลๆไหม เอ้ย เป็นนักพอกโคลน
มาจับมาจับมือหน่อยจับมือหน่อย
เดี๋ยวจะว่า
เฮ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ โอ้ยเป็นเป็นสีละ
ก็ให้จับอีกเนาะ
ว่าให้จับอีหลี โอ้ยโอ้ยเอาแล้วนะคะเอาแล้ว
เป็นยังไงเยอะๆเป็นยังไงเยอะๆมานี่มานี่มานี่
นะคะกลัว
โอ้เข้าบ้านเข้าบ้าน ไม่ไปกับพ่อหำแล้ว
กลัวพ่อหำจับเอาไปหาชายเพิ่มโอ้นะคะรู้เรื่องนะคะรู้เรื่องลูกสะใภ้นี่รู้เรื่องมากๆ
ไปบ่ไปหาชายเพิ่มบ่
ลูกสะใภ้คนเก่งเล่นหนีพ่อปู ย่านไป
หาบายเนี่ยผมอะไร
ย่านไปหาผู้เบา ใส่ใส่ใส่จับมือนี่
จับมือแน่จับมือแน่จับมือแน่
นี่
จับมือแน่เตือ
อีบ่ให้จับนี่นะคะบ่ให้จับอีหลีเด้นะเทิน
มือนี้คือแปลกว่ามือนี้วะ เดี๋ยวบอก เดี๋ยวให้ชายเพิ่มมาให้ไปเล่นด้วยนะ
บ่ให้จับอีหลี
ไปเล่นกับชายเพิ่มบ่
อืมย่านย่านได้ไปกับพ่อปู่
ชายเพิ่มเป็นเบาเด้ เออชายเพิ่มเป็นเบา
หวง
เออหนูไม่ไปหนูไม่ไป
เด้
หนูจะให้หนูไปได้ยังไง
ไปไปเล่นกับชายเพิ่มป่ะ ไป
พ่อหำต้องเอาสินสอดมาให้หนูเด้อแล้ววะ
ชายเพิ่มไปเล่นกับชายเพิ่มบ่ โอ้
เฮ้ย บ่ให้จับอีหลี
ปกตินี่นะครับปกติไม่ใช่เป็นอย่างนี้นะโอ้
กลัวนะคะกลัวกลัวได้ไปอยู่บ้านแม่ยา โอ้ยหนูสิเลี้ยงแม่ยาบ่ได้ตีละ
เห็ดคือนะ
เฮ็ดกับเขาวให้ยาให้ปูกินเด้อ
เยอะเยอะ
ไปแล้วไปอยู่นะอันเจ้าเพิ่นย่านย่านเจ้าเอาอีหลีได้อพ่อ
โอ้ นะ เป็นสาวแล้วนะครับ
นะคะนี่พ่อควานรู้สึกยังไงลูกสะใภ้ไม่ไปด้วย
รู้สึกเหนื่อยนิดนึงครับ
ต้องหาคะแนนมา ต้องต้องให้ผู้บ่าวหาคะแนนมาให้เด้คันแบบนี้พ่อควาน
อยู่ใครเนาะอะไรอ่ะ
หืมเขาไม่เจนผู้สาวดอกผู้ สร้างกันผู้สาวตัวเขาหาคะแนนให้
กันนั่นแหละเขาย่านเจ้าอัน
มาเร็วมาเร็ว
เจ้าต้องเอาคะแนนมาให้เขาแล้วแบบนี้ โมเมนไฟไม่ยิ่งหาหาหาคะแนนให้เด้แบบนี้
ไม่โบไม่โบไม่โบนิสัยดีนะไม่โบ
กินนมแล้วกลัวกลัวพ่อหำเอาไปขึ้นรถอีหลีค่ะพี่น้องบึง
มาเร็ว
แลนไปกินนมแล้ว เฮ้ย อ้วนตุปุเลย น้องมากมีก็ อ้วนแบบนี้นะน้องนาเทินแต่ก่อน
ตอนตอนเด็กๆก็เอออย่างนี้แหละเนาะ
น้องอ้วนแบบนี้แหละ
พูดอย่างนี้แหละ ตอน
อ้วนตุปุ ตอนน้องมักมีอ้วนอย่างนี้นะคะ
ยายโอสมาหน่อย
เออจ้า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 มาซื้อๆว่าเอาของมาให้เขากินน้ำเน
อุ้มบุญ อุ้มบุญตอนเด็กๆเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่พี่เพลง ไอ้พอหามจับหน่อยเลยเอ
เอ
คนจริงคนจริง
๊ ให้จับแน่ให้จับแน่
คนจริงคนจริง
อุ้ยบ่ให้เจ้าจับอีหลี แปลกนะคะพี่น้อง
เออวันนี้แปลกวันนั้นวิ่งวิ่งช้า
อืม เล่นโตแท้อีหล่าว่าอยากไปอยู่น้ำยา ลูกสะใภ้กลัว หุงเขาวให้ยาบ่บ่สุกเลยเล่นหนีพ่อปู
ไปไปด้วยกันเนาะหาชายเพิ่มบ่ ชายเพิ่มกินหอดเด้ ไปไหม ชายเพิ่มกินหอดเด้ ชายเพิ่มกินหอดเด้
อ่ะน้องน้องหนุ่มจับจับจับสิน้องหนุ่มจับมือจับมือ
ไปบ่ เออ
ดีอ่ะดีดี
เอ้ยเอ้ยน้องหนุ่มจับแน่
ชายเพิ่มกินหอดเด้ แต่ว่าต้องไปอาบน้ำก่อนนะ
ไปอาบน้ำไปก่อนจะไปหาผู้บ่าวไป
โอ้ยแล้วโอ้ยได้แล้วเอ้า
เออ
อืมเล่นตัวนี่ว่า
โอ้อ้วนอีหลีเด้อตุปุเลย
อ้วนเย็นเนาะตุ๊ปุ๊
เนาะน้ำนมดีมากๆนะคะนะ
แมนครับ
โอ้หมื่นสไลเดอร์เลย
โอ้ยเล่นน้ำเปิดให้กินอยู่
อ้าวเดี๋ยวก่อนไปทางไหนแล้วบัดนี้
เล่นนี้ ไปหายายแล้วหายายสร้อย
ที่เล่นก่อน
ใส่ยายสร้อยดิ ยายสร้อยก็บ่เฮ็ดร้านบ่ ออกจากประตูมาเล่นเลย
ครับ เปิดออกมาเล่นเอง
เล่นเล่นเล่นโคลน น้องมันนี่เอ้ยเล่นโคลน
อุ้ยเอา เล่นต่อลูกเล่นต่อ
เอาเต็มที่เอาให้เต็มที่ เอาที่สบายใจเลยเด้อลูกหละ <laughs> เออย่านได้ไปหาผู้เบา เล่นนี้มาเล่นโคลนแล้วเออ ความสุขนะคะความสุขน้องมันนี่
มีตลาดในตลาดดักเต สบายไงก็ไปได้มองมาใส่
เนี่ยมองไม่เห็นตัวตัวมันนี่แล้วหายแล้วโคลน
โอ้นะครับเล่นน้ำนะครับ
พอกโคลน เออ
เปิดน้ำไปให้เขากินทีนี้เขาเทไอแอ่งนั้นนะครับ เททางน้ำ
นี่กินเฟืองแถวนี้
ผมก็เลยเฉะๆไปนะนิดนึงนะ
เออเออ
ใส่น้ำไว้
เอาเลยเอาเลยเล่นโคลนเลยสบายใจ
ก็เล่น
นะคะดู
มาให้เล่นด้วย
ไป
ให้
เอาเลยไปเล่น
ปล่อย
ไปนอนเล่นไปก็หามไป
ให้เล่นน้ำแน่ได้บ่
ไปปล่อยชายเพิ่มมาเล่นเลย
ให้เล่นน้ำแน่ได้บ่มากบี้มากบี้ห่วงน้องเหรอ อย่าห่วงนะจ๊ะ
หมักมีว่าอย่ามาเด้ออย่ามาเด้อชายเพิ่มเมื่อเจ้าคือดื้อคักเท
โอ้วันนี้เป็นช้างอะไรช้างเผือกคนนี้ มวนบ่ตาคือเหลือกเหลือกคือกันแท้ เฮ้ยเหลือกกูผู้ใด มันนี่บ่เหลือกดอกเนาะ
ครับสวัสดีครับ
แน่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 
เออ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดใจเจ้า
จะมาหยอกกันคือเท
เพื่อนผม
น้องหนุ่มทาหน้าไหม
ที่มากมีจะเหลือกว่า แต่มีตาเหลือกกว่า
โอ้เลือกว่า
คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
มาจับมือก่อนเลย
ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่าน
จับมือไอ้ย่าเย่จะมาหาสะบัดใส่กันจากสั้นแม่
นะคะทุกๆกำลังใจ ขอบคุณนะเทิ
ครับผมครับขอบคุณครับ
นนะคะขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครอบครัวน้องเพิ่มพูน
โอ้ยมากมี
Channel ในด้วยจ้า
ข่อยมาหยอกลูกเจ้าเลยซื้อ
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ
น้องเจ้าเป็นลูกเจ้า
สวัสดีค่ะ
ห่วยห่วยห่วย
อุ้ยอุ้ยดู